ดูทางความเคลื่อนไหวของกระทรวงสาธารณสุขบ้างนะครับ วันนี้รัฐมนตรีว่าการท่านก็นำข้าราชการแล้วก็เจ้าหน้าที่มาร่วมกิจกรรม กระทรวงสาธารณสุขรวมใจสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นอกจากนี้ยังได้อัปเดตผลงานของโครงการพาหมอไปหาประชาชน ซึ่งช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ห่างไกลไปแล้วกว่า 1 ล้านราย ลดค่าใช้จ่ายไปกว่า 1,000 ล้านบาทครับ คุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานในการจัดกิจกรรม กระทรวงสาธารณสุขรวมใจสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณครับ โดยมีพิธีถวายพระพรชัยมงคล และถวายราชสดุดีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมกับแถลงผลสำเร็จจากโครงการพาหมอไปหาประชาชน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567คุณสมศักดิ์บอกว่าโครงการพาหมอไปหาประชาชนเป็นการนำทีมแพทย์แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์จิตอาสา จากโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศครับออกไปให้บริการตรวจคัดกรองสุขภาพไปรักษาพยาบาลให้กับประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งได้รับความร่วมมืออย่างดีจากหน่วยงานทั้งภาครัฐเอกชน มูลนิธิ องค์กรทางศาสนา อสม.จิตอาสาและประชาชนทั่วไป ซึ่งผลการดำเนินการทั้งหมด 100 ครั้งครอบคลุมทั้ง 77 จังหวัดสามารถตรวจคัดกรองสุขภาพให้ประชาชนไปได้ถึง 1,800,000 ราย และช่วยลดค่าใช้จ่ายของประชาชนได้กว่า 1,300 ล้านบาท และเดี๋ยวก็จะทำต่อในเฟสที่ 2 ด้วยนะครับ ซึ่งเฟสที่2เนี่ยจะเน้นไปที่การตรวจคัดกรองโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือที่เรียกว่า NCDs ซึ่งก็จะให้บริการครอบคลุมพื้นที่ห่างไกลในทุกจังหวัดทั่วประเทศต่อไปครับ